มมายัน พระพุทธ ส่วน ที่เป็นนักร้องทั้งหมดนะครับ ตลกโฆษกพิธีกร อยู่ด้านนี้เพื่อ ในทุกวันจะมีการแสดงเพื่อไว้อะไรต่อพ่อนะครับเพราะฉะนั้นด้านนี้ จะมีเฉพาะชื่อนักร้องอย่างเดียว
ผมขออนุญาตนำเรียนนะครับขณะนี้ก็มีซ้อนแถวอยู่นิดนึงนะครับเราจะต้องเป็นแถวเดียวนะครับแล้วก็ระยะห่างนะครับด้วยความเคารพนะครับทุกคนมาเพื่อแสดงความไว้อาลัยและก็รักนะครับเคารพคุณพ่อไวพจน์เพชรสุพรรณศิลปินแห่งชาติแต่ในช่วงแรกเมื่อทราบข่าวทุกคนก็ตั้งใจที่จะมาในงานนี้และพอทราบกำหนดการใน นี้สำคัญสำคัญทั้งสิ้นนะครับโดยเฉพาะสถาบันพระมหากษัตริย์ แล้วก็จะมีการสวดพระอภิธรรมบำเพ็ญกุศล9 คืน นะครับทั้ง9 คืนนี้แล้วก็ ใน100 วันนะครับก็รอกำหนดการพระราชทานเพลิงศพซึ่งเป็นสุดยอดนะครับของศิลปินแห่งชาติ ผมอยากให้ท่านได้เห็นความรักไม่ใช่เฉพาะพี่น้องประชาชนนะครับเราไม่ได้เอ่ยนามคนที่เป็นแฟนเพลงตั้งแต่ต้นมาหลายจังหวัดพอทราบข่าวก็มานะครับ มาทั้งในส่วนที่ เมื่อวันที่8รับทราบข่าวของคุณอาสอนเพชรสอนสุพรรณพอวันที่12พอรับทราบ ใหญ่เสมอนะครับ เราคงอยากจะบอกว่าเราเห็นผู้ที่นอนร่างโดยไร้วิญญาณเนี่ย น้ำเสียงลูกคอนั้นเฉพาะวิชาชีพนะครับแต่ความเป็นกุศลจิตความเป็นบรมครูความเป็นสะพานที่ทอดเชื่อมโยงให้รุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยยิ่งใหญ่มาก
เร่งความเร็วเลยนะครับเร่งความเร็วเลยนะครับ
เพื่อความสะดวกนะครับขอบคุณท่านนายกทศพลนะครับท่านยืนนะครับแต่โค้งศีรษะนิดเดียวนะครับท่านนั่งจะอาจไม่สะดวกบางทีท่านมีความคล่องตัวอยากจะนั่งแต่ลุกขึ้นมาจะกระชับเวลาหน่อย
ด่วนเลยครับด่วนเลยครับด่วนเลยครับเร็วเลยครับ
นะครับ
ขอความเร็วนิดนึงนะครับ
เราขออนุญาตนะครับเรียบร้อยกระชับแล้วเว้นระยะห่างด้วยตัวท่านเองเพราะนี่เป็นมาตรการที่สำคัญที่สุดนะครับ มาตรการที่สำคัญครับ ขอบคุณครับ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบใจเย็นๆไม่ต้องรีบ
วันนี้ นะครับ
ไม่ต้องรีบขยับ
สองงานเนี่ยได้เห็นความจริงใจของทุกสมาคมนะครับโดยเฉพาะสมาคมที่เกี่ยวข้องแล้วก็บุคคลสำคัญสำคัญมาช่วยกันจัดมาช่วยกันดูแลมาช่วยทำให้เกิดความรู้สึกที่ดีนะครับ
ไปเลยครับ ไม่ต้องนั่งครับไม่ต้องนั่งครับ ไปเร็วได้เท่าไหร่ยิ่งดีครับไปเร็วเท่าไหร่ได้ยิ่งดีนะครับผม
ขอบคุณทุกสื่อมวลชนนะครับ ทุกกล้องอิสระนะครับด้วยความเคารพนะครับทุกกล้องอิสระที่ท่านมาร่วมบันทึกไว้ในความทรงจำมีคำพูดอยู่นะครับว่าการเวลาเนี่ยลมมันพัดไปได้ครับแต่ความทรงจำที่ดีและมีคุณค่าพัดไปไม่ได้จะจำอยู่ในจิตใจของพวกเราเสมอมาเพราะนั้นนะครับคุณพ่อพานสกุณีหรือคุณไวพจน์เพชรสุพรรณ
หยิบเลยครับหยิบเลยครับหยิบเลยครับ
นะครับผมเชื่อว่าปฏิทินชีวิตของคนทุกคนจะเจนไหนก็ตามครับ เปิดไปเดือนมิถุนายนนี่ต้อง21มิถุนายนอย่างเดียวเลยครับเพราะทุกคนจะจำแม่นมากนะครับ ทุกคูหาทุกบ้านที่มีงานต่างๆนะครับ เพลงของพ่อนะครับจะเข้าไปอยู่ในจิตใจแล้วศิลปินเลือดสุพรรณทุกคนรักกันแล้วก็ศิลปินหลายจังหวัดที่เดินทางมาอยู่ในสมาคมเดียวกันเนี่ย ผมได้สัมผัสจากการเป็นแฟนเพลงติดตามก็ดีแต่ยิ่งมีงานสองงานซ้อนกันขนาดนี้ได้เห็นเลยครับว่าหัวจิตหัวใจนี่น่าสรรเสริญมากผมเชื่อว่ายานวิถีที่จะไปถึงผู้วายชนเนี่ยคงได้มีความรู้สึกว่าสิ่งที่ทำมาตลอดชีวิตคือทำให้คนมีความสุขเนี่ยมันยิ่งใหญ่มากวันนี้บ้านวังน้ำเย็นจะเป็นพิกัดโฟกัสของทุกคนนะครับแล้วก็ที่บ้านวัดยางไทยนะครับเจริญผลบ้านดอนนั่นก็ไปอีกจุดหนึ่งนะครับที่2วันนี้ พี่น้องประชาชนชาวไทยและ ชาวโลกโซเชียลในต่างประเทศ จะจำภาพนี้ไปตลอดชีวิตว่าบุคคลที่ยึดอาชีพการเป็นศิลปินนักร้องจนขั้นสูงสุด ได้รับการยอมรับและแม้วันที่ไม่มีลมหายใจแล้วเขายังคงได้รับความประทับใจนะครับอย่างไร อาจจะเป็น งานที่ผมบันทึกไว้แล้วฟังแล้วดูนะครับ ผมด้วยความเสียดายนะครับผมก็ไปดูว่าศิลปินแต่ละคนที่ได้รับการยอมรับนะครับได้สูญเสียไปเนี่ยในวันไหนปีไหนเนี่ยเราจดเป็น memory ความคิดไว้เลยนะครับนี่เป้าสายัณห์สัญญานี่เสียไปเมื่อวันที่ 11 กันยายน 2556 นะครับ คุณสุรพลสมบัติเจริญนะครั
ขอ ความเร็วเลยนะครับขอความเร็วนะครับ
บเสียชีวิตไปเมื่อ 16 สิงหาคม 2511 นะครับ คุณพุ่มพวงดวงจันทร์เสียชีวิตไปเมื่อ 13 มิถุนายน 2535 คุณสังทองศรีใสเสียชีวิตไปเมื่อวันที่ 25 มกราคมเดือนมกราคมนี้นำนะครับการเสียชีวิตของศิลปินสุพรรณไป
ขอเว้นระยะห่างด้วยนะครับขอเว้นระยะห่างด้วยนะครับ
3 ท่านแล้วนะครับสังทองศรีใสที่ 25 มกราคมครับก้านแก้วสุพรรณครับเสียชีวิตไปเมื่อวันที่ 6 ตุลาคม 2500 นะครับ 56 คุณดำแดนสุพรรณครับเสียชีวิตไปเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 2528 คุณสอนเพชรสอนสุพรรณเมื่อวันที่ 8 มกราคมแล้วก็สุดท้ายเนี่ยครับคุณไวยพจน์เพชรสุพรรณนะครับ 12 มกราคม นี่คือบันทึกแห่งความทรงจำที่ไม่ลืมบุคคลที่สร้างนะครับความสุขให้กับพี่น้องประชาชนทุกยุคทุกกาลเวลานะครับ ขอบคุณนะครับสองงานนี้ผมจะเห็นทีมงานในการจัดระเบียบในการช่วยเหลือดูแลอย่างดีนะครับ เพราะว่าถึงเวลานำกำหนดการหมายรับสั่งแล้วเนี่ยทุกอย่างจะต้องเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งนะครับ ชีวิตศิลปินที่มีคุณค่าความสุขบางคนบอกอยู่ที่เสียงปรบมือใช่ครับอยู่ที่แฟนๆนะครับ แต่ผมเชื่อว่าคนที่เป็นนักร้องจริงๆจะเป็นเบอร์ไหนในแผ่นดินนี้ก็ตามได้ร้องเพลงก็มีความสุขนะครับแล้วเมื่อได้อยู่รวมกลุ่มกันจึงได้เห็นความช่วยเหลือความอนุเคราะห์ความห่วงใยกันตรงนี้ถือว่าเป็นองค์กรสร้างความมั่นคงให้กับคุณภาพชีวิตของคนทุกระดับนะครับ นะ ก็ต้องยืนหยัดด้วยความถูกต้องนะครับว่า ภาพบรรยากาศขณะนี้คือการ รดน้ำคารวะผู้วายชน ตอนนี้เป็นบรรยากาศของพี่น้องประชาชนโดยทั่วไปนะครับ ที่จะเดินทางเข้ามาอยู่ในจุดประรำพิธี นะครับการรดน้ำศพคุณพ่อไวพจน์เพชรสุพรรณ
น้องยืนอันขั้นสองเนี่ยแล้วน้องก็หันหลังอย่างนี้
ขอบคุณทุกสื่อมวลชนนะครับ ทุกช่องทุกสื่อ ทุกช anel เลยนะครับ
เดี๋ยวมันจะยุ่งยาก
ทุกรูปแบบในการนำเสนอวันนี้
คือเขาแฝงข้างบนเลยเนี่ยแฝงข้างบนทีเดียวเลยเนี่ยก็คือหมายความว่าน้องยืนไอ้ขั้นที่น้องเท้าอยู่อะ น้องยืนไอ้ขั้นที่เท้าอยู่เนี่ย ยืนหันหลังมาทางนี้เนี่ยหันตัวมาทางนี้เนี่ยเอาตัวออกมาข้างนอกเนี่ย หนูเอาตัวออกมาข้างนอกสิลูก เอาตัวออกมาข้างนอก อย่างนั้นอ่ะ แล้วน้องนั่งอย่างนั้นได้เลยนะ แล้วน้องก็เอาไอ้เนี่ยขึ้นไปผูก ใช่ป่ะล่ะ เอาข้างบนก่อนแล้วทีนี้ข้างล่างนี่จะผูกง่ายแล้ว มันจะยากคืออันข้างบนนั่นแหละ นี่น้องเอา แบบนี้ง่ายๆเลย เอาสดใสลูกโพทองมาอยู่ตรงนี้ก่อน เนี่ยสดใสลูกโพทองเนี่ยอันนี้แกะออกมาก่อน นะฮะแกะออกมาก่อน แกะออกมาก่อน น้องตายมา เอาขึ้นตรงนี้เลย
ขอบคุณอย่างยิ่งนะครับ นายอำเภอบางปลาม้าธีรพลโชคนำชัยนะครับดูแลความเรียบร้อยอยู่ในพื้นที่นะครับบางปลาม้านี่ก็มีศิลปินซึ่งในช่วงที่ขณะนี้จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เป็นเมืองการศึกษาการกีฬาการท่องเที่ยวและกำลังเข้าสู่การเป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านดนตรีซึ่งถือว่าเบญจภาคีดนตรีทุกสายทางของดนตรีนั้นเกิดขึ้นที่สุพรรณบุรีโดยเฉพาะภูมิปัญญาเพลงลูกทุ่งเพลงพื้นบ้านเพลงเพื่อชีวิตนะครับอุตสาหกรรมดนตรีกำลังเติบโตเราส่งผลงานเข้าสู่ยูเนสโกเป็นครั้งที่2แล้วนะครับสิ่งหนึ่งที่เป็นคะแนนชัดเจนมากที่สุดก็คือเหล่าศิลปินครับ เราศิลปินนะครับศิลปินแห่งชาติทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับถือว่าเป็นสุดยอดที่ทำให้สุพรรณบุรีของเรามีมวลสารที่ยิ่งใหญ่มากคือมีพระสงฆ์เป็นฆราวาส นะมี พระสงฆ์เป็นสังฆราชมีฆราวาสเป็นนายกรัฐมนตรีและเป็นองคมนตรีนะครับ เพราะฉะนั้นมวลสารเหล่านี้ ผมถือว่าทุกคนมีความภาคภูมิใจ และในยุคของการเปลี่ยนแปลงอย่างมากไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์โควิดก็ดีสถานการณ์การประกอบอาชีพก็ดีการเครียดทั้งหมดนี้ นักร้องศิลปินนักแสดงนักโปรดิวเซอร์ทั้งหลายก็ยังคิดค้นหาวิธีหาความสุขในรูปแบบต่างๆเพื่อให้ประชาชนพี่น้องทั่วไปรับความสุขจากสิ่งที่เขาดำเนินการมาว่าจะเป็นนักร้องเป็นนักดนตรีหลายๆทุกอย่างนะครับก็ได้เกิดขึ้นมาเป็นความสุขที่แท้จริง นะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่ผู้ผลิตความสุขมายาว